สวัสดีคณะผู้บริหาร คณะครู บุคลากร และสวัสดีนักเรียนโรงเรียนกำแพงแสนวิทยาอินเตอร์ทุกท่าน วันนี้ก็เป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งนะคะ นั่นก็คือวันจบการศึกษาของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ลำดับแรกขอเรียนเชิญคุณรัตนาสบายจิต ศิษย์เก่าโรงเรียนกำแพงแสนวิทยาอินเตอร์ ขึ้นมาส่งโอวาทให้กับนักเรียน ขอเรียนเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวรัตนาสบายจิต ในฐานะศิษย์เก่าโรงเรียนกำแพงแสนวิทยาอินเตอร์ รู้สึกเป็นเกียรติที่ได้มามอบกิตติบัตรจบการศึกษาให้กับน้องๆโรงเรียนกำแพงแสนวิทยาอินเตอร์ทุกคน รู้สึกภาคภูมิใจที่น้องๆจบการศึกษา และพี่ขอให้ความตั้งใจของน้องๆ มีความตั้งใจเรียน ภาคเพียร และอดทน จนประสบความสำเร็จในวันนี้ พี่ขออวยพรให้ลูกศิษย์กำแพงแสนวิทยาทุกคน ไม่ว่าจะเรียนอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จ หน้าที่การงานที่ดี และสุดท้ายนี้พี่ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายคุ้มครองให้ทุกคนเป็นคนดี และมีสิ่งที่ดีในชีวิตขอบคุณค่ะ
ในลำดับต่อไปนะคะ ขอเรียนเชิญ ท่านผู้อำนวยการ ดรประภาวลินทร์สาทองแร่ ผู้อำนวยการโรงเรียนกำแพงแสนวิทยาอินเตอร์ ขึ้นมอบโอวาทให้นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ค่ะ
<coughs> สวัสดีค่ะ ดิฉัน ดรประภาวรินทร์สาทองแร่ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนกำแพงแสนวิทยาอินเตอร์ ขอแสดงความยินดีกับนักเรียนที่จบการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทุกคน การจบการศึกษาถือเป็นวงจรหนึ่งของชีวิตที่สำคัญอันจะนำไปสู่ความสำเร็จในชีวิตด้านการงานและความเป็นความเป็นผู้ใหญ่และเป็นสังคมด่านแรก อย่างอย่างน้อยก็เป็นเครื่องหมายแห่งความสำเร็จ เป็นความสำเร็จที่น่าภูมิใจและควรค่า จึงขอให้กำลังใจและขอให้นักเรียนทุกคนที่จบการศึกษาไปนี้มีความสุข มีแรงบันดาลใจที่จะทำสิ่งดีๆให้เกิดขึ้น ดิฉันมั่นใจว่านักเรียนที่จบการศึกษาจากโรงเรียนกำแพงแสนวิทยาอินเตอร์นี้ เป็นผู้มีความรู้และมีศักยภาพที่ดี เมื่อจบการศึกษาไปแล้ว ขอให้นักเรียนทุกคนอย่าลืมโรงเรียน คุณครูบุคลากร โรงเรียน โรงเรียนกำแพงแสนวิทยาอินเตอร์นี้ ยินดีเสมอที่จะ ที่จะต้อนรับทุกคนกลับบ้าน เพราะนี่คือบ้านที่แสนอบอุ่นของทุกๆคน สุดท้ายขออำนาจแห่งองค์พระศาสดาของทุกศาสนาที่นักเรียนนับถือ และพระบารมีขององค์พระมหากษัตริย์ ตลอดจนบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ จงได้โปรดอภิบาลปกป้องคุ้มครอง ลูกกำแพงแสนวิทยาอินเตอร์ให้ทุกคนได้สามารถพัฒนาตนเองให้เก่งด้านทักษะกาย ทักษะใจ และทักษะปัญญา และประสบความสำเร็จในชีวิตตลอดไปขอบคุณค่ะ
ค่ะ ในลำดับต่อไปนะคะ ขอเรียนเชิญตัวแทนนักเรียนกล่าวแสดงความรู้สึกในการสำเร็จการศึกษาครั้งนี้ค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวกนกพร ตุ้งหนองกบ เป็นตัวแทนนักเรียน โรงเรียนกำแพงแสนวิทยาอินเตอร์ ในวันนี้ ดิฉันกับนางสาวพนมาศ ได้มาพูดกล่าวคำอวยพรและความในใจของดิฉันให้ทุกคนฟังค่ะ โรงเรียนก็คือบ้านหลังที่สองสำหรับฉัน โรงเรียนก็เป็นบ้านหลังที่สอง ไม่ว่าจะทำกิจกรรมในปิดเทอมและเสาร์อาทิตย์ ทุกๆคนก็จะใช้โรงเรียนนี่แหละค่ะ เอ่อ ขอเรียนเชิญนางสาวพนมาศแซ่ตั้งพูดต่อค่ะ
ค่ะ จากการสำเร็จการศึกษาในวันนี้ ดิฉันขอให้นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก พบกับมีความสุขพบกับเส้นทางชีวิตที่ดีกว่าเดิม และเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดี สุดท้ายนี้ไม่ว่าทุกคนจะทำอาชีพอะไรก็ขอให้ทุกคนมีความสุข และ และไม่ว่าทุกคนจะทำอาชีพอะไร ทุกคนก็ยังจะคงเป็นนักเรียนคนดีสีกอพอเลือดเขียวขาวเหมือนเดิม ขอบคุณค่ะ